19 จำพรรษาถ้ำเหนือธารน้ำแม่ฮ่องสอน ถ้ำนี้อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของตัวเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นถ้ำไม่ใหญ่นัก อยู่ใกล้ธารน้ำที่ไหลมาจากภูเขา ธารน้ำสายนี้ ปัจจุบันทางจังหวัดกั้นเป็นเขื่อนทำเป็นคลองส่งน้ำเข้ามายังตัวเมือง เพื่อใช้เป็นแหล่งผลิตน้ำประปาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน การจำพรรษาอยู่ถ้ำดังกล่าว อยู่องค์เดียว จำพรรษาในระยะแรก มีชาวไร่ไปทำไร่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น 3-4 หลังคาเรือน พอได้อาศัยบิณฑบาต แต่อยู่ไปหลายๆวันเข้า มีคนรู้ว่ามีพระมาอยู่จำพรรษาในถ้ำ ก็มีประชาชนนำอาหารมาส่งกันมากมายทุกวัน ส่วนมากประชาชนที่นั้นเป็นคนเชื้อสายไทยใหญ่เป็นส่วนมาก มีคนไทยที่เป็นคนเมืองบ้างไม่มากนัก สมัยก่อนเมืองแม่ฮ่องสอนเป็นเมืองปิด การคมนาคมมีอย่างเดียว คือการเดินด้วยเท้า ไม่มีทางรถ ไม่มีสนามบินเช่นปัจจุบันนี้ เป็นเมืองชายแดนที่ติดต่อกับเขตพม่า และเป็นเมืองสงบเมืองหนึ่ง แต่สำหรับผู้ที่หวังก้าวหน้าในทางค้าขาย แม่ฮ่องสอนสมัยนั้นไม่มีใครปรารถนาที่จะไป แม้แต่ข้าราชการก็เหมือนกัน แต่ใครถูกย้ายไปแม่ฮ่องสอน เหมือนกับการถูกทำโทษอย่างหนักทีเดียว ในทัศนะของข้าราชการดูเหมือนว่า ถ้าได้ไปอยู่แม่ฮ่องสอนแล้ว เหมือนนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ ที่ถูกฝ่ายบ้านเมืองพิพากษาโทษ ปล่อยเกาะหรือขังลืมทีเดียว แต่สมัยปัจจุบัน แม่ฮ่องสอนมีทางคมนาคมสะดวกไปได้ทั้งทางอากาศและทางรถยนต์ไม่เหมือนสมัยก่อน ถ้าจะเดินทางจากแม่ฮ่องสอนมาสู่โลกภายนอก ระยะทางที่ใกล้ที่สุดซึ่งเป็นทางลัดคือ เดินทางมาอำเภอปาย มาอำเภอแม่ริม แล้วเข้าเชียงใหม่ แต่ก็ต้องเสี่ยงอันตรายมาตามป่าตามเขา ไม่มีทางไหนที่ดีไปกว่านี้ ทางที่ว่าเป็นอันตรายก็เพราะตามป่าตามเขา พวกสัตว์ที่มนุษย์เรากลัว เช่น ช้าง เสือ หมี มีมากอยู่ทั่วไป การมาถวายอาหารของพวกชาวไทยแม่ฮ่องสอนนั้น เขาจะมากันแต่เช้าตรู่ พอสว่างเขาจะมานั่งกันเต็มอยู่หน้าถ้ำแล้ว สิ่งที่เขานำมาถวายนอกจากอาหารแล้วก็มีเทียนไข เมื่อเขามาพร้อมกันแล้ว เขาก็ถวายอาหาร ถวายเทียนไข ให้พรยถาสัพพี ให้เขาเสร็จแล้วเขาก็กลับไป แต่ถ้ายังไม่ปันพรพวกเขาก็จะยังไม่กลับ จนกว่าพระปันพรเสร็จจึงกลับไป เรื่องปันพรหรือให้พรนี้ เขาถือกันมาก ถ้าเขาถวายของพระแล้ว แม้เล็กน้อยเขาต้องขอพรทันที ไม่เช่นนั้น เขาไม่ไป เขาถือว่าไม่ได้บุญ เห็นมากันมากเป็นเรื่องวุ่นวาย บอกเขาว่าวันต่อไปไม่ต้องมา จะไปบิณฑบาตที่บ้านเอง เขาก็ไม่ฟัง เขาเคยมาอย่างไร เคยทำอย่างไร ก็ทำอย่างนั้น มากันอย่างนั้นตามศรัทธาของเขา ซึ่งก็ต้องอนุโลมตาม เพราะเขามีศรัทธาเชื่อถืออย่างนั้น เขาทำไปก็ไม่ผิดธรรมอะไร เป็นการบุญการกุศลจึงอนุโลมตามเขา ตอนไปอยู่ใหม่ๆ มีแมลงชนิดหนึ่งตัวเล็กๆ ปีกลายตัวเหลืองมากัดอยู่เสมอ กัดตรงไหนเป็นช้ำเลือดกลายเป็นแผล กว่าจะหายบางทีตั้ง3 สะเก็ด วันหนึ่งมีชาวบ้านมาส่งอาหาร เขาถามว่า ท่านอยู่ที่นี่คุ้นไม่กัดหรือ จึงบอกเขาว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวเล็กๆ กัดแล้วเป็นแผล ตัวอย่างนั้นเขาเรียกกันว่าอะไร เขาบอกว่า ตัวนั้นเขาเรียกกันว่า คุ้น ถามเขาว่าจะป้องกันมันได้อย่างไร เขาบอกว่าวิธีป้องกันให้ก่อไฟสุมไฟ ให้มีควันอยู่เสมอ มันได้กลิ่นควันไฟ มันก็หนี ไม่มากัดอีก ทำตามคำแนะนำของชาวบ้านได้ผล อันตรายจากคุ้นไม่มีอีกเลย ตัวคุ้นนี้ร้ายมาก คนที่แพ้พิษมัน เมื่อถูกกัดแล้วจะเกิดเป็นแผลผุพอง ถึงแม้จะหายแล้วก็ยังมองเห็นเป็นแผลเป็นอยู่ ถ้าถูกกัดมากๆ บางคนจะมองเห็นผิวหนังเป็นแผลเป็นลายอยู่ตามตัวตามแขน กล่าวกันว่าพวกชาวเขาที่ใช้ผ้าพันขาจนถึงหลังเท้านั้น เพื่อป้องกันพวกคุ้นนี้เอง เมื่อออกพรรษาแล้ว ท่านพระครูอริยมงคล ท่านมีเชื้อสายเป็นไทยใหญ่ ได้มาชวนหลวงปู่แหวนไปเชียงใหม่ด้วย ท่านเรียกหลวงปู่แหวนว่า ครูน้อย หลวงปู่แหวนเรียกท่านพระครูว่า สาหลง ท่านพระครูอริยมงคลได้มาพูดว่า ท่านได้รับใบบอกจากเชียงใหม่ว่าให้ไปเชียงใหม่ เพื่อต้อนรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะเสด็จขึ้นไปประพาสเชียงใหม่ หลวงปู่เล่าว่า ครั้งแรกตอบบ่ายเบี่ยงท่านไป โดยบอกว่ากำลังเป็นไข้หวัดไปด้วยไม่ได้ แต่ท่านพระครูท่านไม่ยอม ท่านรบเร้าจะให้ไปด้วยให้ได้ เมื่อทนการรบเร้าท่านพระครูไม่ได้ จึงจำต้องรับคำท่านว่าตกลงจะไปด้วย เมื่อถึงวันเดินทาง ออกเดินทางจากแม่ฮ่องสอน เดินลัดป่าข้ามเขามายังอำเภอปาย เมื่อถึงอำเภอปายแล้วหยุดพักเอากำลังก่อน3 วัน เมื่อมีกำลังแล้วก็ออกเดินทางจากปายมายังอำเภอแม่ริม จากอำเภอแม่ริมเดินเข้าตัวจังหวัดเชียงใหม่ เวลาเดินทางจากปายมาถึงเชียงใหม่ใช้เวลาเดินทาง4 วัน มาพักอยู่เชียงใหม่เพื่อทำธุระการงานทางราชการเสร็จแล้ว ท่านพระครูอริยมงคลท่านก็มาชวนให้กลับไปแม่ฮ่องสอนอีก ขณะที่พักอยู่เชียงใหม่กำลังคิดหาคำตอบอยู่ว่า ถ้าท่านพระครูมาชวนกลับแม่ฮ่องสอนจะบอกท่านอย่างไร เผอิญไข้หวัดซึ่งเป็นมาจากแม่ฮ่องสอนยังไม่หาย แต่อาการไอถี่ขึ้น เมื่อท่านพระครูมาชวนกลับแม่ฮ่องสอน จึงเรียนท่านไปว่า อาการไข้หวัดยังไม่หาย ยังมีอาการไออยู่ การกลับแม่ฮ่องสอนต้องเข้าป่าข้ามเขาไป กลัวอาการไข้จะกำเริบ อยู่พักรักษาตัวที่เชียงใหม่ก่อน นิมนต์สาหลงกลับไปก่อน เห็นจะไปด้วยไม่ได้เสียแล้ว ท่านพระครูจึงต้องกลับไปกับคณะของท่านที่มาด้วยกันแต่ลำพัง ส่วนหลวงปู่แหวนคงอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อไป นับแต่นั้นมาไม่เคยได้กลับไปแม่ฮ่องสอนอีกเลย สมัยนั้นพระแม่ฮ่องสอนมักจะโทษพระทางเชียงใหม่ว่า พระเชียงใหม่กินข้าวเย็น หลวงปู่เล่าว่า พระไทยใหญ่แม่ฮ่องสอนสมัยนั้นไม่ได้กินข้าวเย็น แต่กินข้าวร้อนกลางดึก กล่าวคือ พระไทยใหญ่แม่ฮ่องสอนสมัยนั้น พอได้เวลา1 นาฬิกา พวกพระจะตามเทียนทำอาหารกินกัน อ้างว่าเป็นวันใหม่แล้ว ท่านเคยโต้เถียงกับพวกเขาครั้งหนึ่งในเรื่องนี้ โดยบอกเขาว่า ตุ๊เจ้าเชียงใหม่กินข้าวเวลาเย็น เจ้าบุญแม่ฮ่องสอนกินข้าววันใหม่เวลา1 นาฬิกา มันแปลกกันที่ตรงไหน วันเมอไม่ใช่วันใหม่ ถ้าเป็นวันใหม่ก็ต้องสว่างแล้วจึงนับได้ว่าเป็นวันใหม่ แต่นี่เวลา1 นาฬิกา กินข้าวกับกินข้าวเย็น เวลา 17 นาฬิกา 18 นาฬิกา 19 นาฬิกานั้น ทั้งสองไม่แตกต่างอะไรกันเลยทางพระวินัย หลวงปู่เล่าว่า เถียงสู้เขาไม่ได้ ก็เลยปล่อยไปเลยตามเลย อีกเรื่องหนึ่ง พระไทยใหญ่ในแม่ฮ่องสอนสมัยนั้น ถึงวันอุโบสถไม่ทำอุโบสถสวดปาติโมกข์เหมือนพระไทยทั่วๆไป จะประชุมกันในอุโบสถแล้วต่างก็บอกปาริสุทธิเท่านั้น มีข้อแปลกอยู่อีกอย่างคือ เวลาสนทนากันมักพูดธรรมะชั้นโลกุตระจิต โลกุตระธรรม โลกุตระผล เช่นเดียวกับพม่า ธรรมะเหล่านี้ก็จำเอามาจากแผนที่นั้นเอง เวลาสนทนาธรรมมักเกิดการถกเถียงกันจนหน้าดำหน้าแดง เพราะความเห็นในข้อธรรมะไม่เหมือนกัน ปัญญาเกิดจากการจำแผนที่กับปัญญาที่เกิดจากการเรียนตามภูมิประเทศนั้นไม่เหมือนกัน ปัญญาที่เกิดจากเรียนตามแผนที่คือศึกษาเล่าเรียนจากตำรับตำรานั้น ความจำความเข้าใจอาจจะไม่ตรงต่อความเป็นจริงของธรรมะ ส่วนปัญญาเกิดจากเรียนตามภูมิประเทศ คือเกิดจากภาวนานั้น เมื่อทุกคนทำให้เกิดให้มีขึ้นจากจิตจากใจของตนแล้ว ต่างก็หมดความสงสัยในธรรมะนั้นๆ ไม่มีข้อโต้แย้ง ไม่มีการถกเถียงกันและกันอีกต่อไป การที่จะปฏิบัติให้ถึงโลกุตตรธรรมนั้นไม่ใช่ของง่าย ไม่เหมือนจำเอาตามแบบจากตำรา แล้วเอามาพูดคุยกันอวดกัน ศีล สมาธิ ปัญญานั้นต้องปฏิบัติทางด้านจิตใจให้เป็นผู้รู้เอง เห็นเอง ด้วยตนของตนเอง เริ่มตั้งแต่มีอินทรีย์สังวรขึ้นไป เพราะบรรดากิเลสน้อยใหญ่ เกิดทางอินทรีย์เรานี้ คือทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ความชั่วก็ดี ความดีก็ดี เกิดจากทวารเหล่านี้ เมื่อความชั่วเกิดต้องมีสติรู้เท่าทัน ละป้องกันไม่ให้เกิด ละออกจากจิตจากใจของเรานี้ เอาจิตเอาใจของเรานี้ละ เอาจิตเอาใจของเรานี้ปล่อย เอาจิตใจของเรานี้ปล่อยวางจากความชั่วทั้งสิ้น เมื่อปล่อยวางได้ ความชั่วทั้งที่เป็นส่วนหยาบที่เกิดจากกายและวาจา ทั้งที่เป็นส่วนละเอียดที่เกิดจากใจ ส่วนที่มันละเอียดเป็นอนุสัยนอนอยู่นั้นแหละสำคัญ ละมันปล่อยมันวางมันไม่ได้ง่ายๆ มันก็มักไม่แสดงตัว มันเก็บตัวของมันในส่วนลึกของจิตใจ ถ้าปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีศีล มีสมาธิ เป็นมรรคเครื่องดำเนินไปสู่ปัญญา ทำศีล ทำสมาธิ ทำปัญญาของตนให้เป็นเอกมรรคเครื่องดำเนินเป็นอันเดียวกันนั้นแหละ จึงจะสามารถมองเห็นส่วนละเอียดที่เป็นอนุสัยของกิเลสได้ เมื่อมีศีลสมาธิปัญญา เป็นเอกมรรคแล้วเช่นนี้ จิตที่เป็นส่วนละเอียดที่ทรงตัวอยู่จะเรียกว่า จิตมีอิทธิบาท หรือมีโพชฌงค์ หรือมีพละ หรือจิตมีมรรค ก็เรียกได้ทั้งนั้น เพราะธรรมะเหล่านี้เกิดขึ้นมาส่งเสริมซึ่งกันและกัน ในขณะจิตที่เป็นไปกับธรรม เมื่อจิตตกสู่กระแสแห่งธรรมแล้ว โลกุตตรธรรมอันเป็นส่วนมรรคก็ดี อันเป็นส่วนผลก็ดี ต้องปฏิบัติจิตใจของตนให้เกิดให้เข้าถึงธรรมเสียก่อน จึงจะพูดได้ด้วยความอาถรรพ์แน่ใจ อธิบายก็อธิบายด้วยความอาถรรพ์แน่ใจ 20 โยมบิดาลาหลวงปู่ หลวงปู่เล่าว่าในปีที่จำพรรษาอยู่แม่ฮ่องสอนนั้น วันหนึ่ง ขณะที่กำลังทำความเพียรอยู่นั้น นิมิตไปว่าได้เห็นโยมบิดาสวมเสื้อผ้าใหม่ทั้งชุด เมื่อนิมิตเช่นนั้นจึงถอยจิตออกมาพิจารณาดูว่าจะมีอะไร คิดไปว่าเป็นคนใส่เสื้อผ้าใหม่น่าจะตาย จึงสำรวมจิตตั้งสัจจาธิษฐานแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ตนได้บำเพ็ญมา ตั้งใจอุทิศตรงต่อโยมบิดา ขณะนั้นเอง ปรากฏว่ามีแสงพุ่งตรงมาหา แสงนั้นลอยมาเสมอยอดไม้ พอมาใกล้ที่อยู่ แสงนั้นก็ลอยต่ำลงมาถึงพื้น กลายเป็นภาพของโยมบิดา นั่งพนมมือกล่าวว่า พ่อจะมาลา จึงกำหนดจิตถามไปว่า พ่อตายแล้วหรือ พ่อจะไปไหน ภาพนั้นชี้มือไปทางประเทศพม่า เมื่อรู้ว่าโยมบิดาถึงแก่กรรมแล้ว จึงกำหนดจิตแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้อีก วันหนึ่ง เวลาที่เข้าที่ภาวนาแล้ว ได้อธิษฐานถึงโยมมารดา ปรากฏว่าเป็นภาพมารดากล่าวว่า ลูกไม่ต้องห่วงแม่หรอก แม่อยู่สุขสบายดี พร้อมกับชี้มือให้ดูที่อยู่ ปรากฏว่าเป็นที่อยู่อันน่ารื่นรมย์ ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยคิดเป็นห่วงท่านทั้งสองอีกเลย เพราะท่านทั้งสองมีคติที่เป็นสุขแล้ว 21 พยาบาลเจ้าคุณอุบาลี ประมาณปีพุทธศักราช 2474 ขณะที่หลวงปู่แหวนจาริกภาวนาอยู่ในป่าเขตเชียงใหม่ ได้ทราบข่าวว่าท่านเจ้าคุณอุบาลี ประสบอุบัติเหตุขณะที่กำลังขึ้นธรรมาสน์ อาพาธขาหัก หลวงปู่จึงเดินทางลงมากราบเรียนท่านอาจารย์หลวงปู่มั่นที่อุตรดิตถ์
ให้ทราบเรื่องเจ้าคุณอุบาลี
หลวงปู่พักอยู่กรุงเทพเพื่อพยาบาลเจ้าคุณอุบาลีนานถึง1 เดือน จึงกราบลาขึ้นไปจำพรรษาทางเชียงใหม่ ด้วยมีเหตุขัดข้องเรื่องอาหาร เพราะบิณฑบาตได้อาหารไม่เพียงพอ หลวงปู่เล่าว่า กลายเป็นกรรมฐานแมวบ้าง กรรมฐานอึ่งบ้าง คือวันไหนอาหารน้อยก็กรรมฐานแมว เพราะเวลาแมวกินข้าวก็ค่อยๆเลียเอา กินน้อยๆ กลัวอาหารจะเปื้อนปาก วันไหนไม่ได้อาหารก็อด เป็นกรรมฐานอึ่ง การกล่าวเช่นนั้นเป็นคำอุปมาเปรียบเทียบไม่ได้หมายความว่าแมวหรืออึ่งปฏิบัติกรรมฐาน หลวงปู่กล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายเว้นมนุษย์แล้ว เป็นอันไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม เพราะวิบากของสัตว์นั้นไม่อำนวย ในเรื่องศีล หลวงปู่กล่าวว่า ศีลนั้นไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วเป็นศีลได้ ศีลมีหลายขั้นตอน ศีลของปุถุชนก็อย่างหนึ่ง ศีลในอริยมรรคก็อย่างหนึ่ง ศีลของปุถุชนต้องมีสมาทาน ต้องมีวิรัติเจตนาเป็นเครื่องงดเว้น ศีลในอริยมรรคนั้น ทีแรกก็เป็นศีลปุถุชนนั่นเอง เมื่อมีการสำรวมระวังดีแล้ว จิตก้าวขึ้นสู่อริยมรรคอริยผล ศีลก็เป็นอริยมรรคอริยผลไปด้วย สังวระการสำรวมระวังอินทรีย์ ปหานะ การละความชั่วทุจริตออกจากกาย จากวาจา และจากใจ ก็มีขึ้นด้วยองค์อริยมรรคนั้นๆ เหมือนเราจะขึ้นบันไดต้องก้าวขึ้นบันไดขั้นแรกก่อน จึงจะก้าวขึ้นขั้นต่อๆไป เมื่อจิตก้าวขึ้นสู่กระแสธรรมอย่างนี้แล้ว ศีลก็เป็นอริยมรรคอริยผลอย่างนี้แล้ว การสมาทานก็ไม่มี วิรัติเจตนางดเว้นก็ไม่มี การสังวรระวังก็ไม่มี ปหานะการละก็เกิดขึ้นโดยอริยมรรคนั้นๆ นักปฏิบัติเราก็เช่นกัน เมื่อถึงคราวจำเป็นต้องฝึกฝนทรมานตน จำต้องอดต้องงดอาหารเสียบ้างเป็นบางครั้งบางคราว เพื่อกำราบปราบปรามนิวรณ์ธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นแก่จิตที่คอยเสาะแสวงหาอารมณ์มาใส่ตน มาทับถมตน ทำให้เกิดความหนักหน่วงทวงจิตมืดมิดปิดปัญญาจนไม่เห็นอรรถเห็นธรรม ผู้ปฏิบัติเพื่ออรรถเพื่อธรรมจำต้องเป็นกรรมฐานอึ่งอย่างนี้ในบางกาลบางสมัย ไม่ใช่อึ่งมาปฏิบัติกรรมฐานอย่างที่เข้าใจ ในภพสามกำเนิดสี่นี้จะมีการปฏิบัติธรรมกรรมฐานได้เฉพาะมนุษย์เท่านั้น นอกจากมนุษย์แล้วนอกนั้นเป็นหมดโอกาส เพราะวิบากกรรมของตน อาจกล่าวได้ว่าหลวงปู่ท่านปฏิบัติธรรมเพื่อธรรม ท่านจึงรู้ธรรมที่ควรรู้ การปฏิบัติของท่านเป็นสุปฏิบัติ อุชุปฏิบัติ ญายปฏิบัติ และสามีจิปฏิบัติ ญายธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้เป็นนิยานิกธรรม จึงเป็นธรรมที่ควรแก่ผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อธรรมแท้ทีเดียว ธรรมเหล่านี้อันวิญญูชนเท่านั้นจะรู้แจ้งได้เฉพาะตน เพราะท่านเหล่านั้นท่านปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมที่ควรรู้ควรเห็น 22 จำพรรษาที่ดอยนโม ในปีพุทธศักราช 2474 เมื่อหลวงปู่แหวนลงไปพยาบาลท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ที่วัดบรมนิวาสกรุงเทพ จวนใกล้วันเข้าพรรษา ได้กราบลาท่านเจ้าคุณกลับเชียงใหม่เพื่อหาที่จำพรรษา เมื่อเดินทางมาถึงถ้ำแก่งหลวง ก็ได้พบหลวงปู่ขาวอนาลโย ซึ่งเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นด้วยรูปหนึ่ง และได้ร่วมเดินทางไปรับเมตตาธรรมจากหลวงปู่มั่นที่ป่าเมี่ยงห้วยทราย อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ณ ป่าเมี่ยงห้วยทรายนี้ ท่านอาจารย์ใหญ่ได้เมตตาสั่งสอน ย้ำอุบายแนวปฏิบัติทุกวัน การแสดงธรรมของท่านแต่ละครั้ง ใช้เวลาการแสดงไม่นานนัก แต่ธรรมะที่ท่านแสดงออก ล้วนเป็นธรรมภาคปฏิบัติล้วนๆ ละเอียดไปตามขั้นตอนของสาระธรรม ทำให้ผู้ฟังหายสงสัยในข้อปฏิบัติของตนที่กำลังดำเนินอยู่ ทำให้เกิดความมุ่งมั่นมานะพยายาม ประกอบความเพียรกันอย่างเต็มความสามารถ การได้ฟังธรรมจากครูอาจารย์แต่ละครั้ง เหมือนกับได้เพิ่มพลังธรรมะเข้าไปอีก ดังนั้นในด้านภาวนา ต่างองค์ต่างก็เร่งความเพียรกันอย่างไม่ท้อถอย เต็มความสามารถของตน ไม่ขาดวรรคขาดตอนทั้งกลางวันกลางคืน เว้นเฉพาะเวลาหลับเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ สติสัมปชัญญะจึงมีกำลังอยู่เสมอเป็นการประกอบชาคริยานุโยคโดยแท้ การอยู่ร่วมกับท่านอาจารย์ใหญ่คราวนั้น จึงเป็นสัปปายะหลายอย่างคือ บุคคลก็สัปปายะ เพราะสหธรรมิกล้วนเป็นผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกัน ชาวบ้านเขาก็ไม่มารบกวน สถานที่ก็สัปปายะ เพราะเป็นป่าเขาลำเนาไพร บรรยากาศเยือกเย็นสงบวิเวกวังเวง อาหารก็สัปปายะ เพราะมีพอฉันยังอัตภาพให้เป็นไปได้ไม่ขาดแคลน ธรรมะก็สัปปายะ เพราะผู้แสดงธรรมท่านก็ย้ำลงในธรรมะปฏิบัติ ในสารธรรม อันเป็นวิมุตติธรรมวิโมกขธรรม ชี้จุดอันควรละ บอกจุดอันควรเจริญ ยิ่งใกล้วันเข้าพรรษา ท่านได้แสดงทางปฏิบัติย้ำลงเป็นจุดๆ เป็นขั้นตอนตามการเจริญมรรคปัญญาเท่านั้น ครั้นใกล้จะเข้าพรรษา ท่านอาจารย์ใหญ่สั่งว่าให้แยกย้ายกันหาที่จำพรรษา จะมาจำพรรษาอยู่ในป่าเมี่ยงห้วยทรายทั้งหมดไม่ได้ เพราะจะเป็นภาระแก่ชาวบ้านเขา สมัยนั้น ป่าเมี่ยงห้วยทรายมีบ้านอยู่ 5-6 หลังคาเรือน อาศัยการทำสวนเมี่ยง และหาของป่ามาขายเป็นหลักในการทำมาหาเลี้ยงชีพ การเข้าออกแต่ละครั้งก็ลำบาก เพราะทางเป็นห้วยเป็นเขา ลำบากทั้งคนทั้งสัตว์ที่ใช้ในการต่างของ